สวัสดีครับผม 2BS Playtime ครับในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแนวทางการจัด deck Showdown นะครับ โดยครั้งก่อนนะจะเป็น deck Showdown ปกติเลยครับแต่ครั้งนี้ผมจะเพิ่มสิ่งสิ่งหนึ่งเข้าไปครับซึ่งสิ่งนี้ทำให้ Showdown ติดได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ในยุคนี้ที่เป็นมีพลังของจักรพรรดิเทพที่พลังโคตรเยอะนะครับ เรามาเริ่มที่ค่าไล่น้อยก่อนเลยนะครับสปิริตค่าไล่น้อยก็ มหากรรมกีฬาเจ้าจิ๋วครับ ใส่เยอะอยู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใส่ไป12ใบ นี่นะมหกรรมกีฬาเจ้าจิ๋ว ความสามารถนะครับก็ ต่อจำนวนเจ้าจิ๋วในสนามนะครับสปิริตของทั้งหมดบวก 1,100 มี1ตัวทุกตัวบวก 1,000 ถ้ามี2ตัวทุกตัวจะบวก 4,000 นะเพราะตัวนี้บวกให้ทุกตัว 2,000 อันนี้ก็บวกให้ 2,000 มี3ตัวก็บวก 9,000 4ตัวก็16นะ16,000นะครับทุกตัวบวก 16,000 แล้ว deck นี้มันฟาร์มง่ายมากเลยครับเจ้าจิ๋วมันจะฟาร์มได้ง่ายกว่าเจ้าจิ๋ว deck อื่นนะครับ ถ้าเป็น deck ปกติมันก็ต้องใช้เวทจั่วหน่อย อันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้ ทำให้มันจั่วติดง่ายขึ้นเยอะเลยก็จะเป็น ขุนศึกข้างโกจินนะครับอันนี้ใส่3ใบเดี๋ยวผมวางไว้นี่ด้วยเจ้าจิ๋ว12ขุนศึกข้างโกจิน3นะครับคนนี้บอกว่า คนนี้ครับก็คือถ้าทำให้ Showdown ของเรานะครับเลือกเป้าได้นะครับเพราะ text Showdown นะครับก็คือ เมื่อเลือก start step ของคู่แข่งนะครับ เราเลือกของเรา1ตัว ก็คือเราเลือกตัวที่ใช้ Showdown ก็คือสมมติเราเลือกตัวนี้ใช้ Showdown คู่แข่งเลือกของตัวเอง1ตัวนะครับแล้วเอามาเทียบพลังกัน ใครพลังเยอะกว่าก็ชนะการต่อสู้ครับอีกตัวก็จะตายครับลง trash ไป แต่เทคของตัวนี้จะทำให้เราเป็นคนเลือกของคู่แข่งด้วยนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราเลือกเป้าเลย แล้วพอชนะการต่อสู้ด้วย Showdown นะครับมันจะทำการจั่วการ์ดได้2ใบครับ text Showdown ก็เมื่อ Showdown ชนะจั่วการ์ด2ใบ แล้วก็ถ้าเรามีเจ้าจิ๋วเนี่ยมันชนะง่ายมากเลยครับเพราะเจ้าจิ๋วมันบวกพลังเยอะมากเลย โอเคครับตัวนี้3ใบตัวฟาร์มเจ้าจิ๋วนะครับ ตัวต่อมานะครับไว้ขัดเกมคู่แข่ง ก็คือ ขุนศึกผู้สง่างามเฮลจินดราก้อนนะครับตัวนี้ ใบนี้นะบอกว่าเมื่อ Showdown ชนะนะครับ ใน turn นี้คู่แข่งจะทำอาการอัญเชิญ spirit หรือ ultimate brave cost ไม่เกิน4นะครับก็คืออัญเชิญ cost ต่ำกว่า4ไม่ได้นะที่เป็น spirit หรือ brave หรือ ultimate อันนี้ไว้ขัดเกม ใส่3ใบ อันนี้แล้วแต่นะจะใส่2ก็ได้เอาจริงๆใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้แค่2ก็พอแล้ว ตัวนี้นะครับเป็นตัวยิง life ครับ ตัวนี้ก็คือขุนศึกดาบใหญ่ซังเกคิดราก้อนนะครับใบนี้บอกว่าสปิริตที่มี Showdown พลังบวก 2,000 นะครับและก็เมื่อ Showdown ชนะ ตัวนี้มี Showdown นะครับแล้วก็เมื่อ Showdown ชนะคือ เมื่อ life คู่แข่งเมื่อ life เรานะครับ life ของเรานะครับไม่เกิน3ยิง life คู่แข่ง1เม็ดครับ ใบนี้ใส่3ใบนะครับ ก็ช่วงต้นเกมก็ ปล่อย life สักนิดนึง ให้ life เหลือ3แล้วเราก็จะมาค่อย ใช้ Showdown ครับยิง life ไปเรื่อย deck นี้เราจะไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าโจมตีจะทำให้เกิดแฟด แล้วพอมันเกิดแฟดเรามีสิทธิ์โดนสวนอะไรอย่างนี้ ต่อมาเป็น ขุนศึกมังกรอัศวินไกชูนะครับ นี่ครับตัวนี้ นะครับโคตรปวดเลยครับในนี้บอกว่า ขณะทำการ showdown สปิริตที่มี showdown พลังบวก 5,000อ๋อขณะทำการ showdown spirit นี้พลังบวก 5,000แล้วก็มี text showdown นะครับ ถ้า showdown ชนะนะครับ เลือกสี gem 1สีนะครับ ใน turn นี้ spirit ultimate ทั้งหมด ของคู่แข่งครับจะสูญเสียสี gem ที่เลือกทั้งหมดนะครับ เช่นถ้าคู่แข่งเล่น deck ประเภทแบบ deck ที่เป็นสีล้วนนะครับ แล้วสมมติว่าเป็น deck เขียวแล้วกันนะคู่แข่งเล่น deck เขียวมาเลือกสี gem เขียวไปนะคู่แข่ง gem หายหมดนะครับ ตีไม่เข้า life นะครับ เพราะเขาไม่มี gem ให้ตี ใบนี้นะครับโคตรดีแล้วใส่ไปเลย3ใบ ต่อมานะครับก็ ใบนี้คือผมไม่รู้จะใส่อะไรผมใส่ไปเฉยๆก็คือ เป็น Burst นะครับ Sectral Dragon นะครับ ก็ เมื่อเสีย life burst ทำงานระเบิดไม่เกิน 15,000ระเบิดไม่ได้ได้ยิง life แทน แล้วก็เทคไม่อยู่ในสนามครับ ก็ตีเลือกเป้าได้ แล้วก็ใบนี้ครับเป็นใบป้องกันครับ อันนี้จะใส่เป็น Accel Inaomasa ก็ได้ก็คือตัวนี้ หรือจะใส่เป็นไอเซฟเฟอร์ดอก็ได้นะเซฟเฟอร์ดอก็สีขึ้นไม่เข้า life หรือจะหาบนพวก magic ก็ได้นะครับ อันนี้ใส่2พอ Nexus ผมจะใส่เป็น Bear Book Bear Book บอกว่าเมื่อสปีดของเราที่มี showdown ถูกอัญเชิญนำ core ที่ไม่ใช่ soul core ใน cast 1เม็ดวาง reserve นะครับ มันจะทำให้เราประหยัด core ในการลงมากขึ้นนะครับ สมมติผมลงตัวนี้ไปผมต้องจ่าย2ผมมี gem ในสนามครบผมจ่าย2ไป แล้วมันก็ดึง core กลับให้ผม1เม็ด แล้วถ้าเกิดผมมี Nexus ในนี้3ใบ ผมจ่าย2ไปแล้วดึง core กลับจาก cast 3เม็ดนะครับ อันนี้คือถ้าเกิด recast มีเหลือให้ดึงนะครับ อันนี้ก็ใส่3นะครับ และลืมบอกเลยเลเวล2นะครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยจะปรับก็เถอะก็ถ้า soul core อยู่บน field เรานะสปีดของเราที่มี showdown พลังบวก3,000ส่วนใหญ่ใช้เทคแรกครับ เพราะว่าเจ้าจีบวกพลังให้เยอะอยู่แล้ว ใบนี้3ใบนะครับ เป็นไว recall ต่อมาเป็น magic นะครับ magic จะเป็น Burst Wall นะครับ ใบนี้ อันนี้ใส่3ใบไปนะครับ เอาจริงๆคือถ้าเกิดเป็น Burst Wall แล้วผมไม่แนะนำให้ใส่อิโนมาสะเพราะว่า อิโนมาสะมันเทคเดียวกับ Burst Wall คือเมื่อจบการต่อสู้จบ Attack Step อันนี้ผมจะแนะนำให้เป็นสีขึ้นไม่เข้า life มากกว่า หรืออาจจะใส่เป็น Diamond Wall ไปก็ได้ ต่อมาเป็นการ์ดจั่วนะครับ เป็นคาบูริวดอไว้เก็บหลุมได้ด้วย เผื่อว่าเจ้าจิ๋วเราตกหลุมไป ช่วงต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเขามาตีเราเราบล็อกได้เจ้าจิ๋วหรืออะไรอย่างงี้โดนระเบิดไป แล้วก็เก็บเจ้าจิ๋วได้เพราะเจ้าจิ๋วก็เป็นมังกรยุทธ ใช่มังกรยุทธ <laughs> แล้วก็ ใบต่อมานะเป็นระบำวิญญาณมังกรเพลิง ใช้ text main ส่วนใหญ่นะครับก็เปิด5หามังกรยุทธ1ใบขึ้นมือทั้งหมดนี่เป็นมังกรยุทธหมดเลยนะครับอาจจะมีอีนาอุมาสะไม่ใช่มังกรยุทธ แล้วก็ text burst นะครับก็คือทำลาย spirit BP ไม่เกิน 5,000 คู่แข่ง1ตัวแล้วทำลาย Nexus 1ใบ text burst จะมาแปะไว้เฉยก็ได้ครับทำลาย Nexus ก็ถือว่าดีฮะ ช่วยตัดเกมคู่แข่งได้ดีมาก ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นง่ายมากเลยครับต้นเกมเจ้าจิ๋วขึ้นอยู่นั่นแหละครับมีตั้ง12ใบ ลงไปเลยครับเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋ว ต้นเกมน่าซักลงได้2ใบ ก็ถ้าเขาตีมาก็รับ life ไปก่อนนะครับเพราะเรายังไม่อยากให้เจ้าจิ๋วตายและเราต้องการให้ life เราต่ำกว่า3ด้วย ถ้าเกิดใบนี้ขึ้นมา ลงมาเลยนะครับจะเป็น Showdown ตัวไหนก็ได้ครับให้ลงมาตัวใดตัวหนึ่งครับเอามาทำเกมนะครับเป็น text Showdown ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะป่วนเกมต้นเกมได้ดีมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เราจะได้จั่วเยอะมากแบบมหาศาลครับ แบบระเบิดทีได้ทีละ2ใบครับถือว่าคุ้มมากเลยเนี่ยครับ ตัววิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ ผมรอบหนึ่งผมไปเล่นมา ทุกตัวพลังบวก100,000นะครับมีเจ้าจิ๋วในสนาม10ใบ <laughs> แบบโคตรเอาฮาเลยครับตอนนั้นเล่นไปสักพักอยู่ๆก็พลังบวก100,000ครับโคตรคุ้มเลย โอเคแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ